ฤดูหนาวย้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ หิมะเต็มเลย เพียงแต่ไม่ถึงพื้นแต่อยู่บนยอดเขาอะค่ะ 3 องศาค่ะ ลมเย็นมาก ดูสิ หน้าบ้านก็มีแต่หมอก ว้าว ดูสิ หิมะผสมลูกเห็บ โอ้ อากาศ เนี่ยค่ะ อากาศเป็นแบบนี้แหละ วันนี้ก็เลยบ้าเลย ว้าว หิมะเป็นก้อน ก้อนลูกเห็บนะเนี่ย เห็นไหมคะ ภูเขาข้างบนหิมะเต็มเลย ตอนนี้เหลือ 2 องศาแล้วค่ะ ดูสิดอกไม้ ทุกปีเลยดอกไม้จะบานแล้วฤดูหนาวจะย้อนกลับมาอีก แล้วคนก็เลยเพี้ยนค่ะ